สวัสดีครับ ราคาทองคำแท้ 96.5% วันนี้นะครับ ทองรูปพรรณและทองคำแท่งนะครับ ทองขยับขึ้น 350 บาทนะครับ ประจำวันที่ 26 เดือนตุลาคม 2566 นะครับ ราคาทองรูปพรรณนะครับ รับซื้ออยู่ที่บาทละ 33,382 บาทนะครับ ขายออกอยู่ที่ 34,600 บาทนะครับ ส่วนราคาทองคำแท่งนะครับ รับซื้ออยู่ที่ 34,000 บาทนะครับ ขายออกอยู่ที่ 34,100 บาทนะครับ นี่คือห้างทองวันสาขาเซ็นทรัลพลาซาชลบุรีนะครับ ราคาทองแต่ละร้านจะถูกจะแพงต่างกัน 50 ถึง 100 บาทนะครับ สิ่งที่ท่านต้องรู้ต่อไปนี้นะครับ สำหรับนักเก็บทองออมทองนะครับ คือน้ำหนักทองแท้มาตรฐาน 100% จากเยาวราชนะครับ สิ่งนี้ที่ท่านต้องรู้ ทุกคนต้องรู้นะครับ ทองครึ่งสลึงน้ำหนักอยู่ที่ 1.89 กรัมนะครับ ทอง 1 สลึงนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 30.79 กรัม ทอง 2 สลึงนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 7.58 กรัมนะครับ ทอง 1 บาทนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 15.16 กรัมนะครับ ทอง 2 บาทนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 30.32 กรัม ทอง 3 บาทนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 45.48 กรัมนะครับ ทอง 5 บาทนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 75.80 กรัม ส่วนทอง 10 บาทนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 151.60 กรัมนะครับ นี่คือน้ำหนักทองมาตรฐานแท้จากเยาวราชนะครับ 100% นะครับ ราคาทองจะถูกจะแพงต่างกันแค่ 50 ถึง 150 บาทนะครับ แต่ละร้านนะครับ ขอบคุณที่รับฟังรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นี่คือสาขาห้างทองวันเซ็นทรัลพลาซาชลบุรีนะครับ